สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ วันนี้ อยู่กับทีมงาน พีรพัฒน์ซาวนะครับ ทีมงานพีรพัฒน์ซาววันนี้นะครับ วันนี้เรานำชุด เครื่องเสียง เซตใหม่นะครับเซตใหม่เลยเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาดูกันนะครับ ฝากช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับฝากช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยเด้อครับพี่น้องครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปกดติดตามคอมเมนต์เลยครับทางช่อง YouTube เบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องเบิ่ง เครื่องเสียงเวทีชุด 8x8 นะครับทีมงานพีรพัฒน์เขาอัปเดตขึ้นมาหน่อยนึงครับนะฮะวันนี้ เป็น 8x8 ครับเป็นงาน เลี้ยงส่งเจ้าหน้าที่นะครับรพสต วันนี้ผมพาดูหน้างานวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปดูหน้างานก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ ครับนี่คือหน้างานวันนี้นะครับนี่ครับ เป็นโต๊ะนั่งกินข้าวแลงครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่คือหน้างานวันนี้นะครับ พื้นที่ของเรานะครับ เรามาชุด 8x8 เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีเครื่องเสียงเรานี่ครับ นี่ครับทีมงานพีรพัฒน์ซาวด์นะครับ วันนี้เรามาชุด 8x8 เลยนะครับ เซตใหญ่ของเราเลยนะครับ <coughs> วันนี้เวทีเรานะครับเดี๋ยวผมพามาดูเวทีก่อนเลยนะครับ เวทีก็ไม้อัด4แผ่นนะครับ4แผ่นนี่เรายิงขอบเหล็กให้เรียบร้อยนะครับเผื่อกันไม้อัดแตกนะครับ เวทีเราสูง70เซนนะครับ70เซน นะครับ70เซน ความยาว4.80 เมตรนะครับ ใส่ไฟพาด้านหลัง4ดวงนะครับ มอนิเตอร์ครับ มอนิเตอร์เราใช้2ใบครับ นั่นมอนิเตอร์ ปาก15นะครับปาก15น่าจะเป็นของช่างน็อตนะครับ2ใบนะครับ2ใบ ครับเราไปดูตู้ sub ตู้ sub ก็เป็นเทอร์โบนะครับเทอร์โบ18 นิ้วโครงหล่อนะครับ1,200 วัตต์นะครับนี่ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับตัวนี้เสียงกลางก็เหมือนเดิมครับ TD1 นะครับดอก12 นิ้ว นะครับแหลมคอม 44 ครับ network ในตัว นะครับข้างละ3ใบนะครับข้างละ3ใบเลยนะครับเล่น นี่นะครับ เรามาข้างละ4ใบนะครับเป็น 8x8 นะครับ นี่คือชุดเวทีของเรานะครับ ทีมงานพีรพัฒน์ซาวด์นะครับนี่ครับ นี่เราดูหน้างานวันนี้ครับถึงหน้าจะปิดถึงตอนเย็นนะครับ5 ทุ่ม 6 ทุ่มนะครับวันนี้นี่ดูครับสถานที่งานวันนี้นะครับ สายเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับสาย เปลี่ยนเบอร์ใหญ่นะครับใส่เบอร์ใหญ่เลยนะครับ ใส่เบอร์ใหญ่นะครับ เล่ <coughs> นข้างละ4นะครับตัวนี้อาจจะหนักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่ม power อีกนะครับ <coughs> มาอีกหนึ่งแท่นอยู่นะครับ อันนี้ก็4x4นะครับ ขอนี่4x3นะครับนี่เป็น8 8x6นะครับชุดนี้ ขออภัยนะครับพูดผิด 8x6 นะครับ เสียงกลางเรามาข้างละ3ใบเป็น6ใบนะครับตัวนี้จะเป็นตะแกรงฉีกนะครับ สั่งมาเพิ่มนะครับ2ใบนี้นะครับนี่ครับดูรูปร่างหน้าตา ครับ เบียดตึบๆเลยนะครับ แม่เหล็ก2ชั้นนะครับ 1,200 วัตต์นะครับ <coughs> ระบบไฟแล้วก็เดินใหม่ด้วยนะครับเราใส่ระบบไฟ ด้านหน้าจะมีไฟสว่างนะครับสปอตไลท์เข้าเวที2ตัวนะครับ นี่ครับเป็นชุดมินินะครับไปง่ายมาง่ายครับผม นี่เดี๋ยวผมพามาดู ชุดขุมพลังครับพลังก็เหมือนเดิมครับ <coughs> นี่นะครับเราต้องมี step ดึงไฟไปด้วยนะครับ นี่เรามาชุดมินินะครับ ไมค์ก็เหมือนเดิมครับ mix ซาวเบสครับ8ช่องนะครับซาวเบส8ช่องนะครับ แล้วก็มาปลั๊กไฟครับปลั๊กไฟแล้วก็ไมค์ลอย โปรยูโรเทคครับตอง1นะครับ มาลานี่ครับมาลานี่ DPA 20 RTA บวกนะครับ นี่ครับตัวนี้ของเราก็จะเป็น FA ครับ FA บริษัท First M Pro ครับจำกัดนะครับตัวนี้ใช้ 5002 DXB นะครับ 5002 RMS นะครับสองล่างก็ เล่นอยู่1กับ3นะครับ1กับ3ครับเล่นข้างละ3ใบเลยนะครับ4ก็จะเป็นมอนิเตอร์นะฮะมอนิเตอร์2ใบครับ เดี๋ยวจะเพิ่มFA มาอีก1ตัวนะครับเราจะเล่นข้างละ4ใบนะครับตัวละ4ใบนะครับ ถึงจะอิ่มนะครับตัวนี้
หัวใจแข็งหาแฟนกับบ่มี มาเสียฟอร์มเฮายังนุ่มสำนี้ คนฮักอยู่ใส เงาใจเต็มที่หนาวมาปีนี้อยากจะมีคู่ใจ
กำลังไฟแล้วก็ อยู่ที่220นะครับ220โวลต์นะครับ ผ่าน step นะครับ step ตัวนี้ดึงแล้วก็มาผ่านปลั๊ก นะครับ ผ่าน power ปลั๊กนะครับดึงไฟไปด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้ <coughs> ทีมงานพีรพัฒน์ซาวครับฝากไว้ด้วยนะครับทีมงาน นะครับ ชุดนี้ครับ เล่นชุด มินิคาราโอเกะนะครับตอนเย็นนะครับประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับก็เลิกนะครับ ฝากด้วยนะครับทีมงานพีรพัฒน์ซาวครับโอกาสหน้า เดี๋ยวผมพามาชมคลิปใหม่นะครับคลิปนี้ ลาพี่น้องไปแล้วครับฝากกดติดตามช่องเบิ๊ดเวี้ยก สตูดิโอด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ